พบกันอีกแล้วครับ อืม น้ำโคตรใสครับ สบายตามาก อุ๊ย อุ๊ย นี่ นี่ไม่ทันครับ มันมาจากไหนครับ ช้ากว่านี้อีกสักสองวินี่เรียบร้อยแล้วครับ ตามไปครับ ตามไป อ๋อ หลุมมันอยู่นี่เองครับ เนี่ยครับ มันขึ้นมาจากหลุมมันเมื่อกี้ ไม่ทันครับ ไปครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ไปครับ หาต่อครับ มันน่าจะวนๆอยู่แถวนี้แหละครับ ไม่ไปไหนไกลหรอกครับ อุ๊ย นี่ไงครับ ยิง ผมว่าแล้วครับ มันไม่ไปไหนหรอกครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ ดึงมาครับ ดึงมา ดึงมา ว้าว ใสสวยเลยครับ แจ๋วครับ